คนส่วนใหญ่มองตัวเองว่าเป็นคนดี
ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิต ด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม และความสุข พร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมการตัดสินใจและความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับคุณเบียร์ สวัสดีครับคุณโสพล
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Tell Me Why เนาะ Podcast Tell Me Why ของเราเดินทางมาถึง episode ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็ feedback เข้ามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามงานของเราเนาะแล้วก็เรารู้สึกดีใจนะครับที่ทุกคนชอบหลายๆคน
ใช่ครับ
ที่แบบส่งคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ ขอบคุณมากๆเพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้เราได้ได้อย่างดีมากๆใครชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะแชร์ episode แชร์พอดแคสต์ของเราเนี่ยให้เพื่อนๆฟังกันได้นะครับผมก็เราจะมีมาอัปเดตกันทุกอาทิตย์เลยนะครับวันนี้ครับผมคุณเบียร์เข้าประเด็นกันเลยครับถือว่า
ครับผม
อ่าไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับผมเรารู้สึกว่าเป็นประเด็นที่น่าจะคุยกันยาวให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับซึ่งประเด็นที่เราอยากจะมาพูดกันวันนี้ครับคือเรื่องของจะบอกว่าศีลธรรมก็คงถูกเนาะทำไมคนที่เป็นคนดีเนี่ยถึงนอกใจได้คุณเบียร์ครับโอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจมาก
มันเป็นเรื่องที่ผมจำได้ผมเคยเขียนในเรื่องนี้ตั้งนานแล้วโอ้เป็นเกือบสิบปีละในครั้งแรกแล้วจำได้มีคนแชร์เยอะมาก มันไปสะท้อนสังคมเราเยอะมากๆ จริงมันไม่ใช่แค่ว่าคนดีทำไมคนดีถึงนอกใจนะครับ คือจริงๆมันประยุกต์ใช้ได้หมดเลยว่าทำไมคนดีถึงโกงทำไมคนดีถึงทำในสิ่งที่เขาไม่ควรจะทำ
อ่าโอเค อือฮึ
อะไรประมาณนั้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของของนอกใจ
โอเคครับ
แต่คือผมเคยเขียนใน context ของของนอกใจไป เอางี้ก่อนเลยผมเริ่มก่อนเลยแล้วกันว่าอ่ะผมถามคุณโสพลนะคุณโสพลเป็นคนดีไหม
อืม ก็หวังว่าจะดีครับ <laughs> คุณเบียร์ เราก็
<laughs> ใช่ไหมใช่
เออใช่คือเราก็พยายามที่จะแบบเออเราก็คิดว่าเราดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอพอมาเป็นอย่างงี้ปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเอ๊ะหรือว่ากู
เออ ครับ
bias กับตัวเองหรือเปล่าว่าอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> เอางี้คือคือผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องเชื่อตัวเองเป็นคนดีนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องการที่จะมองกระจกและเห็นสะท้อนตัวเราแล้วเออเราแบบยังโอเคอะเพราะว่าถ้าเกิดเราเรามองตัวเราเองในกระจกเรารู้สึกว่าเออทำไมเราถึงชั่วขนาดนี้
ครับ
ผมว่าสุขภาพจิตของคนเรานี่คงจะตกกัน
เออใช่นะ
ระนาดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือคือเราต้องก็ต้องมองตรงนี้ก่อนว่าคนส่วนใหญ่มองตัวเองว่าเป็นคนดีนะครับและคนส่วนใหญ่คงจะเป็นคนดีอย่างที่เขาคิด
อะฮะใช่ครับ อือฮึ อืม
จริงๆก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเริ่มจากข้อสันนิษฐานอันแรกเลยว่าคือแล้วผมเชื่อว่าอย่างเมืองไทยเนี่ยเราพูดกันบ่อยมากเลยว่าเอออยากเลือกคนดีเข้าสภาหรือว่าเลือกคนดีมาเป็นคู่นะเลือกคนดีมาเป็นแฟนเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนดีมันเป็นอะไรที่คุณเกิดมาเป็นคนดี
<chuckles> อะฮะ
ถูกไหมครับ
อืม
คือเหมือนกับมันเป็นอะไรที่มันเป็นในภาษาอังกฤษนะคือ fixed personality trait คือว่าคุณเกิดมาเป็นคนดี คุณก็จะดีตลอดชีวิตเมื่อเปรียบเทียบกันกับคนที่ไม่ดีนะครับ
อืม อือฮึ
พอเรามีความคิดเห็นอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าการเป็นคนดีเนี่ยหรือคนไม่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้
โอเค
ถูกไหมครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่มัน fix ตายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้คนดีเข้าสภาก็ต้องเลือกคนดีๆนะเราต้องมองคนให้ดีเอาไว้
อือฮึ อืม ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นคนดีก็คือดีตลอดไป ถ้าเป็นคนไม่ดีก็คือไม่ดีตลอดไป
ใช่
เกิดมาอย่างเงี้ย ก็คือเป็นอย่างเงี้ยแหละ ประมาณนี้ถูกไหมครับ
ประมาณนั้นนะใช่ครับและนั่นก็คือสิ่งที่คนในสังคมเชื่อเกี่ยวกับคนอื่นแล้วก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่คนในสังคมเชื่อเกี่ยวกับตัวเราเองด้วย
โอเคครับ อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้คือคือถูกต้องนะครับถ้าเกิดสมมติเราเราเอาคนที่ธรรมดาคนดีคนหนึ่งทั่วไปไปเทียบกับคนที่โอ้โหแบบทำไม่ดีมาตลอดชีวิตขโมยอย่างงู้นอย่างนี้แบบฆ่าคนตายอะไรนะคือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันระหว่างคนสองคนอ่ะช่วยอยู่แล้วคนหนึ่งดีกว่าคนหนึ่งแน่ๆแต่วันนี้ผมอยากจะแค่พูดในเรื่องของว่าแต่ว่าในส่วนตัวของเราแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความยืดหยุ่นนะตามสถานการณ์นะครับว่าเราเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนแล้วพฤติกรรมของเราเนี่ยที่ว่าเราดีๆเนี่ยมันอาจจะคือมันจะส่งผลเราในการทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะครับคือวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงงานวิจัยเรื่องที่มีชื่อว่า
อือฮึ อือฮึ ครับ
Hot Cold Empathy Gap ซึ่ง
ครับ
ถ้าใครได้ติดตามอ่านงานที่ผมเขียนเยอะคงจะเคยได้ผ่านตามาเรียบร้อยนะครับแต่วันนี้ผมขอเล่าให้ฟังอีกนิดนึงแล้วกันให้มันลึกลงไปกว่าที่ผมเคยเขียนใน Hot Cold Empathy Gap เนี่ยมันเป็นงานวิจัยของ George Loewenstein จาก Carnegie Mellon ซึ่ง George เนี่ยเขาจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์แต่เขาไปมีชื่อเสียงมากๆคือผมไม่มีชื่อเสียงเทียบเท่าเขาเลยนะครับเขาทำงานกับ
อืม
Daniel Kahneman กับคนแบบ Richard Thaler อะไรเงี้ยซึ่งได้รางวัล Nobel Prize ผมเชื่อว่าจอร์จน่าจะมีโอกาสได้รางวัล Nobel Prize ในอนาคตแต่เขาเริ่มจากข้อสันนิษฐานง่ายๆเลยว่าจากเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมีข้อสมมติฐานอันหนึ่งเกี่ยวกับมนุษย์เรานั่นก็คือว่าความชอบของคนเรามันไม่ได้เปลี่ยนตามอายุมันไม่ได้เปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับคือ taste ของเราเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยแต่เขาคิดว่ามันมันไม่จริงอ่ะคือมันเป็นข้อสมมติฐานที่มันไม่มันไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับคนเราเขาก็เลยสร้างโมเดลขึ้นมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอ่ะอาจจะเวลาเราตัดสินใจอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีศีลธรรมหรือไม่มีศีลธรรมหรือเรื่องอะไรก็ได้เกี่ยวกับความชอบของคนเราเนี่ยเรามักจะถูกอารมณ์ในชั่วขณะนั้นนะครับสมมติเรากำลังรู้สึกทุกข์รู้สึกสุขรู้สึกอะไรก็ตามในตอนนั้นเนี่ย
อือฮึ
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า transient emotions นะครับหรืออารมณ์ชั่วครู่ชั่ววูบอ่ะก็ได้
ครับ
สามารถส่งผลทำให้เราเลือกที่จะทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่มันจะมีผลกระทบไปทั้งชีวิตของเราเลยก็ได้นะครับ
อืม
คือภาษาอังกฤษนะถือว่า people are often influenced by transient emotions when making decisions that could potentially have a long-term impact in their lives
อืมอืม
คนเรามักจะถูกอารมณ์ชั่ววูบนะครับแค่ชั่ววูบเอง ครึ่งเสี้ยววินาทีผมมันเปลี่ยนชีวิตของเราไปเลย แล้วทฤษฎีของเขาเนี่ย cold empathy gap เนี่ยคือมันแยกออกมาได้อีก สอง อย่างคือ cold to hot empathy gap กับ hot to cold empathy gap นะครับผมขอพูดถึง cold to hot ก่อน cold ก็คือเย็นนะครับ hot ก็คือร้อนนะครับ
ครับ
empathy ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อือฮึ
แต่จริงๆเนี่ยคือเราไม่ได้พูดถึงเอาใจคนอื่น ตอนนี้เราเอาใจตัวเอง ว่าเราเอาใจของตัวเราเองเนี่ยอีกสถานการณ์หนึ่งมาใส่ในตอนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะจะอธิบายให้มันเข้าใจได้ง่ายๆ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ empathy gap ก็คือว่าเนี่ยคนเราเนี่ยมักจะมีปัญหาในการเอาใจของตัวเราอ่ะสมมติว่าคุณโสพลมีอยู่สองคนนะคือคุณโสพลในขณะนี้กับคุณโสพลในอีก สิบห้า นาทีข้างหน้า empathy gap คือว่าคุณโสพลในขณะนี้เนี่ยไม่สามารถเอาความรู้สึกความคิดของคุณโสพลในอีก สิบห้า นาทีข้างหน้า เข้ามาอยู่ในกระบวนการตัดสินใจของของคุณโสพลได้ อันนี้คือไอเดียของจอร์จโลเวนสไตน์นะครับ
อืม
และไอ้ cold to hot เนี่ยคือว่าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราแบบเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์เย็นๆอยู่ หรือว่าไม่ถูกกระตุ้นอ่ะเพื่อคือไม่ได้ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นเนี่ยเวลาเรากำลังคาดการณ์ไปอนาคตว่าโอเค
อืม
ถ้าสมมติว่าเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่อารมณ์ของเราถูกกระตุ้นเนี่ยเราจะมีพฤติกรรมตอบสนองตรงนั้นยังไง ยกตัวอย่างเช่นอันนั้นย้อนกลับมาทำไมคนดีถึงนอกใจนะครับคือคนดีส่วนใหญ่เนี่ยคือยกตัวอย่างง่ายๆผมไม่ขอบอกชื่อแล้วกันนี่หลายปีมาแล้ว
ครับ
เพื่อนผมคนหนึ่งก็เคยบอกว่าเนี่ยตอนอนาคตนะถ้าสมมุติว่าเพื่อนร่วมงานของเขาที่เป็นผู้หญิง จะต้องชวนเขาขอให้เขาขับรถกลับบ้านทั้งที่เขาแต่งงานไปแล้วหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่า เอ้ย ก็ขับส่งดินะผมเคยแบบผมผมเคยถามแบบว่าเป็นให้เป็น thought experiment นะครับเป็นเป็นการทดลองทางความคิดบอกคุณจะเอาไหมคุณจะลองคุณรักภรรยาคุณมากเลยนะคุณจะขับรถไปส่งเอาสมมติเป็นนักเรียนก็ได้นักเรียนคุณ <laughs> เขาเป็นอาจารย์
อืม
คุณจะพาขับรถพานักเรียนสาวนี่ไปส่งบ้านไหมถ้านักเรียนสาวขอก็บอกก็ไปส่งสิอ่ะเหรอทำไมอ่ะก็ผมรักภรรยาผมยังไงผมก็ไม่นอกใจภรรยาแน่ๆผมบอกนี่คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งของ cold to hot empathy gap เพราะว่าตอนที่ผมกำลังถามเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ในที่อารมณ์ที่เย็นยังไม่ตกอยู่ในสถานการณ์
อืม อืม
ที่มันมีอารมณ์จุดกระตุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรากำลังตัดสินใจในขณะนี้เนี่ยแล้วเรากำลังตัดสินใจในอนาคต ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอีกสถานการณ์หนึ่ง เรามักจะคิดว่าก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะไม่เห็นมีไม่เห็นจะเป็นไรเลยเพราะว่าเขาคิดว่าเขาในวันนี้
อืม
ยังจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ถ้าเขาเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงในตอนนั้น แต่นั่นแหละคือ empathy gap เพราะว่าตอนที่เขาพูดเนี่ยเขากำลังพูดก็มันยังเย็นอยู่อะแล้วคนที่ยังเย็นอยู่เนี่ยก็บอกว่าถ้าต้องวางแผนว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับเขาก็คงว่าโอเคก็ทำทำก็ได้ เพราะเขาประเมินพฤติกรรมตอบสนองต่ออารมณ์ที่มันร้อนเนี่ยต่ำจนเกินไป
อือฮึ
คุณโสพลเก็ตไหมครับ
เก็ตครับ
มันก็เลยอธิบายได้ว่าเวลาเราเนี่ยคือไอ้ hot cold empathy gap เนี่ยมันเกี่ยวกับเวลานะครับ คือเราไม่ได้ตัดสินใจในวันนี้ เรากำลังตัดสินใจในวันข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรากำลังแบบทานอิ่มแล้วนะครับ สมมติว่าเราจะไปช้อปปิ้งไปซื้อของเข้าบ้านนะไปทำอาหารเย็นนะครับเพิ่งแต่ว่าเพิ่งกินอาหารเที่ยงเสร็จปุ๊บนะแล้วเราเข้าไปเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้านะครับไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะไปซื้อแล้วเราไม่ได้มีเหมือนกับเป็น shopping list ไปก่อน โอกาสที่เราจะแบบซื้อของน้อยเกินไป มันก็จะสูงมาก ทั้งๆที่เราไม่ได้ซื้อเพื่อจะกินทันที
อืม
แต่เราซื้อเพื่อจะไปกินในอนาคต เพราะว่าเราตอนนั้นเนี่ยคือมันอิ่มอะเราก็ประเมินต่ำไปว่าตอนที่เรารู้สึกกำลังหิวอยู่เนี่ย เราจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ อันนี้คือ cold to hot empathy gap แต่มันอย่างหนึ่งคือ hot to cold empathy gap คือว่าตอนที่คนอยู่ใน hot state เรากำลังอยู่ในช่วงที่อารมณ์ร้อนอยู่
ครับ
ซึ่งอารมณ์ร้อนเนี่ยมักจะเป็นอะไรอารมณ์โกรธ ยกตัวอย่างนะครับ
อือฮึ
อารมณ์โกรธ ผมเชื่อว่าคุณโสพลเคยคงเคยโกรธใครมากๆ หวังว่าคงจะไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเคย
อ๋อไม่ <chuckles> นานแล้วนานแล้วตั้งแต่คือเรารู้สึกว่าผ่านจุดนั้นมานานมากแล้วครับ
ผมว่าเรา นะ
แต่ว่าเคยมีแหละตอนเป็นวัยรุ่นทุกคนอ่ะเคยโกรธสักอย่างหนึ่งใช่ครับ
แล้วแต่ว่าตอนที่เราโกรธเนี่ย เราอยู่ในอารมณ์ร้อนเนี่ย เวลาเราคิดว่า คือตอนนี้คือมันจะมี empathy gap อยู่ตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่อารมณ์เย็นน่ะรู้สึกยังไง
อือฮึ
แต่พอเรากำลังอารมณ์ร้อนเนี่ย เราจะรู้สึกว่าการตัดสินใจของเราในขณะนั้นเนี่ย มัน make sense มันมันเป็นอะไรที่มีเหตุผลมากๆ
อืม
แต่จริงๆเนี่ยคือเรากำลังประเมินต่ำจนเกินไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เย็นเนี่ยเราจะมีพฤติกรรมเดียวกันกับตอนที่เรากำลังมีอารมณ์ร้อนอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเวลาที่คนกำลังแบบสมมตินะคนเมา คนกำลังกลิ่มกลิ่มกำลังเมา ถ้าผม <laughs> สมมติผมไปถามคนที่กำลังเมานะว่าเฮ้ยเมาแล้วอะหยุดกินเถอะ คุณว่าคุณถือว่าคนเมาส่วนใหญ่จะพูดว่าอะไรครับกำลังกลิ่มกลิ่ม
มันยังไม่เมา
ยังไม่เมาถูกต้อง
<chuckles>
เพราะว่าความเมาของเขาเนี่ยมันส่งผลทำให้เขาคิดว่าเขาไม่เมา คือความเมามันคล้ายๆกับอารมณ์ร้อนเนี่ยคือมันไปตัดการเชื่อมต่อจากสักอย่างหนึ่งในหัวของเราว่าเนี่ยกำลังเรากำลังเมาอยู่นะเรากำลังอารมณ์ร้อนอยู่นะทำให้เราความสามารถในการประเมินการตัดสินใจของเราอย่างมีเหตุผลเนี่ยมันต่ำ
อือฮึ
จนเกินไป นะครับ อันนั้นคือ hot to cold empathy gap แล้วมันอธิบายได้เลยว่าทำไมเวลาที่คนโกรธกันแบบโกรธกันมากๆ อาจจะโกรธกันเรื่องกันเรื่องกันนิดเดียว เลิกกับแฟน
อาเรื่องนิดเดียว
เลิกกับแฟน หรือว่าโหดร้ายกว่านั้นมีการแบบสมมติแบบมีการเขาเรียกว่าทำร้ายร่างกายใช่
ทำร้ายร่างกายกัน อืม
นะครับ มีการฆ่ากันตายนะครับคือเขาเรียก
อืม
crime of passion อย่างเงี้ย
เออ อารมณ์ชั่ววูบจริง
เอ่อ
ๆ นะ
อารมณ์ชั่ววูบจริงๆ แล้วมันมีผลไปตลอดชีวิต
ครับ
เลยเนี่ย คือ คือทั้งผมว่าทั้งสองอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัว
อา Cold to hot กับ hot to hot
นะครับทั้ง cold to hot แล้วก็ hot to cold
hot to cold ใช่
ใช่
คือผมรู้สึกอย่างงี้คุณเบียร์ คือแบบเรารู้สึกว่า อย่าง อย่าง Cold to hot อะ คือเราไม่สามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้ คือเราต้องบอกตัวเองเสมอนะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตตัวเราในอนาคต อะ มันจะต้องการอะไร หรือว่ามันจะทำงานยังไง หรือว่ามันจะตัดสินใจอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะโดนกระตุ้นจากอะไรบ้าง เวลาผมเกิดสถานการณ์แบบนี้ครับ ผมก็จะรู้สึกว่าอย่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันจะถูกกระตุ้น เออเงี้ยคุณเบียร์เข้าใจไหม
อืมใช่
อย่างเช่นแบบเอาง่ายๆพูดถึงเรื่องอาหารก็ได้อะ เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราแบบพยายามที่จะงดกินโซดา งดกินโค้กอะไรเงี้ยครับ แล้ว เอ่อ เพราะว่าผมติดโค้กใช่ป่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาเรา
อืม
เราเป็นพวกแบบเสพติดอะไรเงี้ย เราจะแบบอยากกินแบบวันละกระป๋องสองกระป๋องอะไรเงี้ย
<chuckles>
เราจะอยากกินมาก แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยแบบเออ
ครับ
เราจะเลิกยังไงดีวะ แต่ว่านี่เขาผมเลิกมาได้นานแล้วนะครับ คือแต่ว่าตอนที่ทำอ่ะ
ครับ
ก็จะพยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเลิกให้ได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพอะ แต่พอเราเห็นปุ๊บอ่ะ
อืม
มันจะอยากกินทันที คืออันเนี้ยคือแบบเรารู้เลยว่าอันเนี้ยเราเป็นเสพติดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมเข้าเซเว่น หรือว่าเข้าร้านสะดวกซื้ออ่ะ ผมจะไม่เดินไปทางตู้เย็น เออผมจะไม่เดินไป้ทางตู้เย็น
โอ
คือแบบจะ จะรู้เลยว่า ถ้าสมมติผมเดินไปทางตู้เย็นอ่ะ ผมจะหยิบ เพราะว่าแบบ เออ เห็นแล้วปุ๊บเนี่ยก็อยากกินใช่ไหมครับ ผมก็เลยพยายามที่จะไม่กระตุ้นตัวเอง
ใช่
ทำยังไงก็ได้ ไม่กระตุ้นตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองอยากกิน หลังจากนั้นมาคือแบบพอมันห่างมาปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มเหมือนคล้ายๆกับ อ่ะ เรารู้ละว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยประมาณนี้ อันนี้คือพอสังเกตตัวเองเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ hot to cold เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเวลาเรา เวลาเราโกรธนะครับ มันมีคำ มันมี saying อันนึงนะที่บอกว่า
ครับ
อย่าตัดสินใจหรือว่าอย่าพูดอะไรตอนโกรธ
อืม ใช่
ใช่ไหม เพราะว่าที่จริงแล้วอะหรือว่าไม่
ใช่
ไม่ ไม่ใช่แค่โกรธหรอก หลายๆอย่าง พออารมณ์มันปี๊ดขึ้นปุ๊บอะ อาจจะทั้งแบบ อ่ะ เกิดการยั่วยวน เกิดแบบอารมณ์โกรธ เกิดอารมณ์แบบอยากซื้อของหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ให้ ให้ back ให้ ให้ step back อะครับ คือแบบให้ถอยมาก่อน แล้วเว้นเวลาให้กับมัน คือแบบ sleep on it คือแบบประมาณว่านอนไปก่อน
อืม
วันหนึ่ง สองวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง ให้มันแบบ ให้ ให้น้ำมันที่มันขุ่นๆอ่ะ ค่อยๆมันตกตะกอน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะตัดสินใจได้ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมทำ เออ
อันนั้นดีผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ปัญหานะครับ คือผมจะเล่าปัญหาว่าทำไมมันถึงทำได้ยาก
เออ
มันทำได้ยากเพราะว่าคนเราปกติส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่า self control problem
อืม
คือปัญหาของการควบคุมตัวเอง
ครับ
นะครับ ซึ่งอย่างอย่างไอ้ cold to hot เนี่ยอย่างที่คุณโสพลบอกเนี่ย ผมว่าหลายคนก็คงอยากจะทำได้
อืม
เฮ้ยแต่มันห้ามใจยากมาก
ใช่ห้ามใจยาก
มันห้ามใจไม่ให้เดินไปตรงตู้เย็น
<chuckles>
ที่มันขายโค้กได้ยากมากๆ
อืม
คือมันต้องไปหา commitment device อย่างอื่น ที่จะช่วยป้องกันให้ตรงนั้นมันไม่เกิดขึ้นได้
อือฮึ
ซึ่งในยกตัวอย่างมันจะมี ตอนนี้ผมไม่แน่ใจมันยังมีอยู่หรือเปล่านะในอเมริกาเนี่ยมันจะมีเว็บไซต์อยู่อันนึง ชื่อรู้สึกว่าจะ Stick It Stick It เนี่ยมันเหมือนกับว่า commit แบบว่าจ่ายเงินไป หนึ่งร้อย ดอลเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำแต่รู้ว่าเราทำยาก
อืม
เพราะเรามีปัญหาในการควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วถ้าเกิดทำปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินไปเลย
ครับ
คือมันจะต้องหา commitment device จริงๆ
อืม
แต่อีกอันนึงคือไอ้ hot to cold empathy gap เนี่ยคือ คือตอนเนี้ยเราพูดนะอย่างอย่างที่คุณโสพลบอกเนี่ยคือว่าโอเคเราจะนับพยายาม walk away from situation คือว่าเราจะเดินเราจะไม่อยู่กับมันเวลาโกรธ แล้วก็อย่าตัดสินใจให้ให้ไปนอนก่อนนะครับ ตอนนี้คุณโสพลกำลังพูดอยู่ในขณะที่คุณโสพลกำลังเย็นอยู่
ใช่ ใช่ <chuckles> เรา เรา เรากำลังอยู่ใน cold state ไง ใช่ไหม
ถูกต้องนั่นแหละครับนั่นคือปัญหา
ครับผม
คือปัญหาว่าตอนที่อยู่ใน hot state เนี่ยเราเราคิดไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือปัญหา
มันมีวิธีแก้ไหมคุณเบียร์ คือถ้าสมมุติว่าเราอยู่ เราอยู่ใน hot state แล้วแบบ คือมันต้องตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาไหม คือโอ้โห มัน อย่างนั้นมันก็เหนื่อยเกินไปปะ หรือว่ามันมีวิธีอื่นไหมเออ
มันเหนื่อยนะอืม คือ คือผมว่ามันอาจจะมีพวก learn behavior ตรงที่ว่า อ่ะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างคือการแก้ปัญหา อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเนี่ย คือคนที่ทำงาน Starbucks ในอเมริกาเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอาจจะทำงาน Starbucks ที่เมืองไทยก็ได้ อาจจะเคยเจอลูกค้าด่านะ
งานบริการทุกที่แหละผมว่า
ใช่ งานบริการเจอลูกค้าด่าเลยครับว่า
อือฮึ
คือในขณะนั้นเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนแบบอารมณ์ปรี๊ดนะไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้านะหมายถึงว่าคนที่ทำงานเนี่ยอารมณ์ปรี๊ด
อาใช่ อา ๆครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Starbucks นะครับเขาก็จะมีการเตรียมไว้ก่อน เขาจะมีเป็น manual ให้เลยว่า เมื่อใดก็ตามที่ลูกค้าต่อว่านะ ให้คุณพูดอย่างนี้
อือฮึ
คือฝึกไว้ก่อนเลย ฝึกเตรียมฝึกไว้แต่ต้น เพราะว่าคุณจะได้รู้เลยว่า เมื่อใดก็ตามเนี่ย คุณถ้าเจอลูกค้าด่าให้คุณคุณจะรู้ว่าคุณจะพูดอะไร มันจะเป็นการฝึกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องตัดสินใจทำตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยโหมันมันยากคืออ่ะเนี่ยเขาเรียกว่า preloaded decision making เนี่ยที่จริงอันนี้มันเป็นอะไรที่ผมสอนนักเรียนผมนะบอกว่า when a customer yell at me I will อ่ะก็จะเขียนไว้ก่อนเลยโอเค ผมจะบอกว่าจะขอโทษนะจะจะจะไม่แล้วให้ฝึกให้มันไปเป็น second nature ให้กับให้กับเราเลย เราจะรู้ว่าปุ๊บเกิดขึ้นต้องทำอย่างนี้
ครับ
อาจจะได้ประยุกต์ได้ใช้ได้ไม่หมดทุกอย่างนะครับจะประยุกต์ใช้ได้ในที่ทำงานบ้าง หรือว่าอาจจะประยุกต์ใช้กับในครอบครัวบ้าง มีอะไรก็โอเค ขอโทษไว้ผิดไม่ผิดขอโทษไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันให้เราให้เราอารมณ์เย็นเย็นกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใช่ ๆ ให้อารมณ์เย็น ๆ กันก่อนเนาะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย คืออย่าง อย่างที่คำถามของเราที่พูดไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่า เออ ทำไม คนดีถึงนอกใจเนาะสุดท้ายแล้วมันก็มันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบจริงๆคุณเบียร์บางครั้งอ่ะเราคาดการณ์ไม่ถึงว่าสิ่งที่ environment หรือว่าบริบทรอบข้างหรืออะไรก็ตามที่เป็นตัวกระตุ้นของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นณจังหวะไหนแล้วมันอาจจะพอดีกับช่วงจังหวะที่เราอาจจะแบบไม่ได้มีจิตใจที่เข้มแข็งพอก็ได้นะอันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงว่าอ่าถ้าสมมติแบบในสถานการณ์อะไรเงี้ยคนดีคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับอ่ะสมมติจะนอกใจภรรยาใช่ป่ะเขาอาจจะวันนั้นเขาอาจจะทำงานหนักเขาอาจจะไป
อืม ครับ อืม
ดื่มเหล้าแล้วด้วยความที่ state of mind ของเขาอ่ะมันไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วและมันด้วยความที่แบบเจอกระตุ้นอีกอะไรเงี้ยครับด้วยความสิ่งเหล่านี้คือจะบอกว่าเฮ้ยเพราะว่าเขาเป็นคนเป็นคนไม่ดีจริงๆหรือแล้วมันนอกใจไม่ใช่คือด้วยความที่แบบ เราเขาเรียกว่าไง underestimate
อืม
influence ของสิ่งที่รอบตัวหรือว่าสถานการณ์รอบตัวของเราเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยน้อยเกินไปนั่นแหละครับ
ใช่ ถูกต้อง คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ เวลาเราพูดว่าคนไหนคนเป็นคนดี คนไหนเป็นคนไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเราพูดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
มันเหมือนกับว่าเรา เราสร้างเป็นป้ายปิดหน้าเขาแล้วว่า โอเคเนี่ยคนนี้คือเป็น type ตรงนี้
อ่าขีดเส้นขีดเส้น
คนนี้เป็น type นี้นะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอา เอาป้ายที่เป็น label ตรงนั้นออก แล้วเราทำความเข้าใจว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแบบ
อือฮึ
ยืดหยุ่นไปตรงนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่สถานะ แล้วแต่อารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายามพูดว่าเราจะทำยังไงให้เพื่อที่จะป้องกันตรงนั้น
อือฮึ
จะได้ไม่ต้องถึงจุดตรงนั้นได้ จากการ education บ้าง จากการเรียนรู้บ้าง
อืม
จากการเข้าใจว่า hot cold empathy gap มันคืออะไร เป็นต้นนะครับ
ใช่ครับ และสุดท้ายนะครับก็คืออยากจะฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่อาจจะคิดว่าตัวเองทำผิดพลาดไปหรือว่าแบบเออทำไมฉันทำตัดสินใจทำแบบนั้นไปอะไรเงี้ยครับมี empathy ให้ตัวเองด้วยนะครับคุณเบียร์เรา
ใช่ครับถูกต้อง
เราอย่าลืมว่าเฮ้ยแบบคนเราเนี่ยแม่งมันเป็นมนุษย์นะครับคนเราทุกคนพลาดกันได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโบยตีตัวเองจนเกินไปจนแบบรู้สึกว่าโอ้ยฉันฉันเลวจังเลยหรือว่าโอ้ยทำไมฉันแบบ
ใช่ <chuckles> ใช่
ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยซึ่งอ่ะแน่นอนคือแบบสิ่งที่คุณตัดสินใจไปณขณะนั้นมันอาจจะไม่ดีก็จริงแต่ว่าอย่าไปอย่าไปแบบเฮ้ยทำให้ตัวเองต่ำลงไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้อง คือ ใช่ คือ คือถ้าเกิดเราสามารถมองดูให้มันลึกๆได้ว่า มันไม่ได้เป็น มันอาจจะไม่ใช่ อะไรอะ เทรตของเรา มันอาจจะไม่ใช่ที่มันมาจากนิสัยจากการเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
อืม
แต่มันอาจจะมาจาก
ฮะ
situation จาก
อือฮึ
สถานการณ์ตรงเนี้ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ โอเค เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราไม่ใช่ดีหรือไม่ดี
อือฮึ
เราแค่ตอนนั้นอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องพวกนี้ดี วันหน้าทำใหม่
ใช่
วันหน้าเรารู้ว่าต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ครับ
อือฮึโอเคครับผมว่า episode นี้สนุกมากๆนะครับผมขอบคุณคุณเบียร์มากนะครับสำหรับความรู้ที่นำมาฝากกันวันนี้
ครับยินดีมากๆครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ